น้องที่กำลังสอบตำรวจรอบนี้เนี่ยพี่บัสอยากให้น้องเนี่ยตั้งใจดูคลิปนี้ดีๆครับเพราะว่าข้อนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นหัวข้อที่ออกบ่อยเรื่องนี้คือเรื่องเกี่ยวกับความน่าจะเป็นครับน้องแต่ความพิเศษของคลิปนี้คือเดี๋ยวพี่บัสเนี่ยจะอธิบายทั้ง2แบบคือแบบคิดวิธีตรงกับแบบวิธีลัดที่จะทำให้น้องเนี่ยประหยัดเวลาตอบได้ใน10วิโจทย์ถามว่าอะไรน้องนี่โจทย์ถามว่าโยนเหรียญบาทเนี่ยทั้งหมด3เหรียญพร้อมกัน1ครั้งเขาถามว่าจงหาความน่าจะเป็นที่จะออกมาเป็นหน้าเดียวกันทั้งหมดครับน้องเรื่องนี้เรื่องความน่าจะเป็นเมื่อพูดถึงความน่าจะเป็นพี่บัสจะบอกน้องเสมอว่าให้น้องเนี่ยเขียนแบบนี้ออกมาทันทีคือสิ่งที่เราสนใจหารด้วยเหตุการณ์ทั้งหมด ถูกต้องไหมเพราะว่าเราเนี่ยแค่หาว่าสิ่งที่เราสนใจเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่แล้วก็เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่น้องก็สามารถได้คำตอบแล้วครับเอาแบบนี้เดี๋ยวพี่บัสเนี่ยจะอธิบายวิธีแบบคิดตรงก่อนที่เด็กส่วนใหญ่เนี่ยหลายคนทำกันโอเคไหมครับป่ะเดี๋ยวพี่บัสอธิบายให้ฟัง อย่างโจทย์เรื่องนี้เป็นการพูดเกี่ยวกับเหรียญมีหมดกี่เหรียญนะน้อง3เหรียญใช่ไหมให้น้องเนี่ยเขียนแผนผังแบบนี้มาคือเหรียญที่1เหรียญที่2และเหรียญที่3ถัดมาเนี่ยเราจะมาวิเคราะห์กันว่าแต่ละเหรียญเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นแบบไหนบ้างเริ่มจากเหรียญที่1ครับน้องปกติเหรียญ1เหรียญเนี่ยมันจะมีฝั่งหนึ่งเรียกว่าหัวอีกฝั่งหนึ่งเรียกว่าก้อยดังนั้นเหรียญที่1เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นคือไม่หัวก็ก้อยหัวพี่บัสเนี่ยเขียนย่อเป็นหอหีบแล้วกันส่วนก้อยก็จะเป็นกอไก่ แบบนี้โอเคไหมครับถัดมาละน้องเหรียญที่2เมื่อกี้เหรียญแรกผ่านไปแล้วเหรียญที่2ก็ต้องอาจจะเกิดหัวหรือก้อยก็ได้แต่คราวนี้เราจะต้องเขียนแผนผังเขียนแผนผังเรียกว่าเขียนแผนผังเนี่ยต่อยอดจากเหรียญที่1ดังนั้นเราจะเขียนได้แบบนี้ครับอาจจะเกิดหัวอาจจะเกิดก้อยนี่คือต่อยอดออกมาหลังจากนั้นกลายเป็นอาจจะเกิดหัวหรืออาจจะเกิดก้อยและเหรียญสุดท้ายเลยน้องเหรียญที่3เป็นไงครับน้องเหรียญที่3ก็อาจจะเกิดหัวหรืออาจจะเกิดก้อยก็ได้ถูกต้องไหมเขียนต่อยอดมาครับเป็นหัวเป็นก้อยเป็นหัวเป็นก้อยเป็นหัวเป็นก้อยและอันสุดท้ายคือเป็นหัวเป็นก้อยครับหลังจากนั้นเนี่ยเรามาเขียนสรุปกันหน่อยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นใน3เหรียญเนี่ยมีอะไรบ้างเริ่มจากอะไรเนาะนี่บรรทัดแรกเลยเขาเรียกว่าเขียนเนี่ยเรียงตามแผนผังมาเลยจะกลายเป็นอะไรเนาะอาจจะเป็นหัวหัวหัวก็ได้เขียนเลยหัวหัวหัวนะเสียงอุทานเนี่ยคล้ายสัตว์ชนิดหนึ่งนะต่อไปหัวหัวก้อยเป็นไงน้องเขียนเลยครับหัวหัวก้อยเริ่มเร็วขึ้นกลายเป็น หัวก้อยหัว หัวก้อยก้อยเร็วขึ้นกว่านี้ก้อยหัวหัว ก้อยหัวก้อยก้อยก้อยหัวและอันสุดท้ายคือก้อยก้อยก้อยครับน้องเมื่อน้องเขียนเรียงมาแบบนี้ปุ๊บน้องจะสังเกตเลยว่าเราจะเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเรียบร้อยแล้วโจทย์เขาถามว่าอะไรนะน้องโจทย์เขาถามว่าอยากจะให้เกิดขึ้นหน้าเดียวกันหากน้องสังเกตนะน้องลองสังเกตดู น้องสังเกตดูว่ามันจะมีอยู่แค่2เคส มันมีอยู่แค่2เคสไม่เชื่อน้องลองเขียนแบบมี2เหรียญมี3เหรียญ4เหรียญ5เหรียญไอ้ตรงกลางเนี่ยช่วงเนี้ยมันอาจจะเกิดการสลับไปสลับมาแต่หัวกับท้ายเนี่ย มันจะเกิดเป็นเขาเรียกว่า pattern ของหัวกับอะไรน้องกับ pattern ของก้อย ดังนั้นกลับมาที่โจทย์ครับนี่กลับมาที่โจทย์โจทย์ถามว่าจะออกมาเป็นหน้าเดียวทั้งหมดอยู่เท่าไหร่ดังนั้นสิ่งที่เราสนใจเนี่ยจะมีอยู่แค่กี่เหตุการณ์2เหตุการณ์คือช่วงที่มันเป็นหัวทั้งหมดกับช่วงที่มันเป็นก้อยทั้งหมดเขียนเลข2ครับ ส่วนทั้งหมดครับน้องส่วนทั้งหมดตรงนี้เนี่ยน้องส่วนใหญ่เป็นไงนี่ไงพี่บัสนี่ผมอุตส่าห์เขียนเรียบร้อยแล้วนี่นับเลยนับไปเลยนะครับปรากฏว่าน้องนับปุ๊บจะได้มีทั้งหมดอยู่8เหตุการณ์แต่ถ้าสมมุติว่าน้องอยากจะประหยัดเวลาสมมุติน้องอยากประหยัดเวลานะให้น้องใช้สูตรนี้ก็ได้ครับโดยปกติแล้วเหรียญเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นอะไรน้องหัวกับก้อยคือเกิดขึ้น2เหตุการณ์ มีทั้งหมดอยู่กี่เหรียญมีทั้งหมดอยู่3เหรียญก็กลายเป็น2ยกกำลัง3ครับ2ยกกำลัง3ก็คือ2คูณกัน3ตัวกลายเป็น8นี่กลายเป็น8น้องก็สามารถเขียนเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นเลข8ได้เลยตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหน่อยใช้แม่2ครับน้อง2 1 2 2 4 8ดังนั้นข้อนี้เลยตอบเป็น1/4ครับข้อนี้เลยตอบข้อ4แค่นี้เองมาสรุปกันหน่อยเผื่อน้องบางคนพื้นฐานไม่ดีเหตุการณ์เรื่องเกี่ยวความน่าจะเป็นคือไงน้องนี่เขียนก่อนเลย เหตุการณ์ที่สนใจส่วนด้วยอะไรน้องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดซึ่งพี่บัสเนี่ยได้อธิบายแบบตรงไปตรงมาแล้ว อธิบายแบบตรงไปตรงมาแล้วคือให้น้องเนี่ยลองวาดแผนผังดูนะครับและน้องก็ลองดูว่าอะไรเนี่ยเข้าเงื่อนไขกับน้องบ้างอันนี้คือวิธีคิดตรงน้องจะสังเกตว่าเสียเวลาไหม พอสมควรเพราะในห้องสอบเนี่ยน้องจะมีเวลาประมาณ1นาทีต่อ1ข้อดังนั้นถ้าเกิดน้องรู้สึกว่าน้องใช้เวลาเกินเนี่ยมีปัญหาแล้วลองดูอีกข้อหนึ่งไหมเอาเป็นสูตรลัดไป ข้อนี้ลองสูตรลัดดูเขาบอกว่าโยนเหรียญบาททั้งหมด4เหรียญนี่ทั้งหมด4เหรียญพร้อมกัน1ครั้งเขาบอกว่าจงหาความน่าจะเป็นที่จะออกมาเป็นหน้าก้อยทั้งหมดนี่หน้าก้อยทั้งหมดโจทย์ถามความน่าจะเป็นสูตรคืออะไรนะน้องสูตรคือสิ่งที่เราสนใจ หารด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดครับ ตรงเนี้ยพี่บัสอยากให้น้องลองคิดตามโดยที่น้องไม่ต้องวาดแผนผังนะ น้องจำเรื่องแผนผังได้ไหมที่เราวาดพี่บัสบอกน้องแล้วว่าไม่ว่าน้องจะวาดกี่เหรียญก็ตามมันจะเปิดด้วยอะไรน้องหัวเรียงกันและตอนสุดท้ายคือจะเป็นก้อยเรียงกันอันนี้เป็น pattern ตายตัวส่วนตรงกลางเนี่ยอาจจะสลับไปสลับมาก็ได้ถูกต้องไหมครับดังนั้นการที่มันจะเกิดขึ้นหน้าก้อยอ่ะทั้งหมดเนี่ยน้องว่ามีกี่เหตุการณ์ครับ มีกี่เหตุการณ์คำตอบคือมีแค่1เหตุการณ์น้องเขียนเลข1เลย ส่วนด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดพี่บัสบอกแล้วน้องไม่จำเป็นต้องไปนับมือแต่เราใช้สูตรได้อย่างเหรียญเนี่ยอาจจะเกิดหัวหรือก้อยก็ได้มี2เหตุการณ์ มีทั้งหมดกี่เหรียญน้องมีทั้งหมดอยู่4เหรียญ2ยกกำลัง4 2ยกกำลัง4มีค่าเท่ากับ16ครับน้องน้องเติมเข้าไปเลย16ข้อนี้ตอบความน่าจะเป็นคือ 1 หาร 16 ครับ ข้อนี้เลยตอบข้อ 1 ดังนั้นน้องจะสังเกตว่าข้อที่2เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องวาดแผนผัง แต่เราเรียนด้วยความเข้าใจและเราเห็นมุมมองที่มันจะประหยัดเวลาได้ น้องจะสังเกตนะเราเขียนกันตรงเนี้ยในเวลาไม่ถึง 10 วินาที ดังนั้นพี่บัสเนี่ยอยากจะฝากเทคนิคเรื่องความน่าจะเป็นแบบนี้ไว้ ว่าบางครั้งเนี่ยมันสามารถประหยัดเวลาได้ ไม่จำเป็นต้องคิดตรงเสมอไปโอเคไหมครับ ดังนั้นพี่บัสเนี่ยขอทดสอบน้องอีกหนึ่งข้อ ใครที่รู้ตัวว่าจะสอบรอบนี้อย่าลืมแชร์เก็บไว้วันก่อนสอบน้องจะได้มาทบทวน และอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้านล่างครับ เดี๋ยวพี่บัสจะทิ้งโจทย์ไว้ที่คอมเมนต์ ใครที่รู้คำตอบพิมพ์คำตอบมาเลย เดี๋ยวพี่บัสเฉลยให้เป็นรายบุคคลเหมือนเดิม และใครไม่อยากพลาดคลิปติวรายวันแบบนี้ อย่าลืมกดติดดาวไว้ที่เพจ GURU POLICE Academy ทุกครั้งที่พี่บัสอัพคลิปให้น้อง น้องจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้เรียนก่อนใครเสมอครับน้อง สู้ๆนะน้อง พี่บัสเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ